งานนี้หากจะสรุปออกมาว่าต่อชนะแต่โจ๊กน่าจะเป็นสิ่งที่ทีมองครักษ์พิทักษ์ต่อคิดเข้าข้างตัวเองเพราะการกลับมารับตำแหน่งของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็กลับมาแบบทุลักทุเลมีมลทินมัวหมองไม่สง่าผ่าเผยเพราะข้อมูลที่อีกฝ่ายเอามาเปิดเผยมันมีมูลทำให้ประชาชนคนไทยมีภาพจำในด้านลบไปแล้วแม้ท้ายที่สุดเมื่อสู้ตามกระบวนการกฎหมายจนพิสูจน์ตัวเองได้แต่ถึงวันนั้นคงจะสายเกินไปกว่าจะลบคำครหานินทาในอดีตที่สังคมเคยพูดถึงอย่างอื้ออึง ส่วนบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้เจอกับปฐมบทแรกที่ชี้ชะตาอนาคตด้วยสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีคำสั่งให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานข้าราชการตำรวจตำแหน่งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติออกจากราชการไว้ก่อนตั้งแต่วันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องจากถูกกล่าวหาว่ากระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรงจนถูกตั้งกรรมการสอบสวนและขอให้นำความกราบบังคมทูลพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พ้นจากตำแหน่งตามมาตรา หนึ่งสี่ศูนย์ และมาตรา หนึ่งเจ็ดแปด แห่งพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกอบข้อ สิบเอ็ด ของกฎกตร.ว่าด้วยการสั่งพักราชการและการสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีได้นำความกราบบังคมทูลพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พ้นจากตำแหน่งแล้วและบัดนี้ได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานพ้นจากตำแหน่งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตั้งแต่วันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ความเคลื่อนไหวของบิ๊กโจ๊กได้เงียบหายไปนับตั้งแต่คณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมตำรวจได้วินิจฉัยยกอุทธรณ์จวบจนวันนี้ก็ไม่ได้ออกมาเดินสายให้สัมภาษณ์สื่อเหมือนครั้งที่ผ่านมาเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อไปก็ไม่รับสายกลายเป็นคนเก็บตัวเงียบแบบไม่เคยปรากฏมาก่อนซึ่งทางทีมข่าว Top Special ได้สอบถามไปยังทนายตั้มหนึ่งในทนายคู่ใจที่เคยสนิทสนมกับบิ๊กโจ๊กก็ได้รับคำตอบกลับมาว่าบิ๊กโจ๊กเองก็ได้เงียบหายไปจากทนายตั้มเช่นกัน ขณะที่เพจ เฟซบุ๊ก สุรเชษฐ์หักพานได้หยุดเคลื่อนไหวในการโพสต์เรื่องราวส่วนตัวไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนภายในกลุ่มคนรักบิ๊กโจ๊กแฟนคลับยังคงโพสต์ให้กำลังใจอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสายแต่ทางทีมงานแอดมินก็ไม่ได้โพสต์ภาพกิจกรรมใดๆของบิ๊กโจ๊กอย่างที่เคยโพสต์อยู่ประจำทำให้บรรดาแฟนคลับต่างเป็นห่วงเป็นใยและถามถึง ด้านเพื่อนสนิทของบิ๊กโจ๊กที่เป็นตำรวจก็ไม่ได้รับการติดต่อใดๆกลับมาเช่นกันพร้อมกับสันนิษฐานว่าบิ๊กโจ๊กน่าจะอยากใช้เวลาอยู่กับตัวเองและตั้งสติในการรวบรวมพยานหลักฐานกลับมาสู้เพื่อพิสูจน์ตัวเองรวมถึงดำเนินการยื่นร้องต่อศาลปกครองสูงสุดเพื่อให้ทันต่อกรอบระยะเวลาแต่เพื่อนๆร่วมรุ่นนรต สี่สิบเจ็ด ก็ยังรู้สึกเป็นห่วงเป็นใยและหวังว่าบิ๊กโจ๊กจะผ่านทุกอย่างไปได้ นี่เป็นเพียงปฐมบทบทแรกเท่านั้นที่บิ๊กโจ๊กต้องเผชิญกับวิบากกรรมที่แสนจะยากเข็ญปางตายจนไม่อยากที่จะคิดเลยว่าปฐมบทต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นอีกบ้าง ส่วนบิ๊กต่อที่ยังอยู่ในตำแหน่งผบตรก็ดูเหมือนว่าจะอยู่ไปวันๆรอเกษียณอายุราชการในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ปฏิบัติหน้าที่แบบไม่มีชีวิตชีวาคนสนิทของบิ๊กต่อบอกกับเราว่าบิ๊กต่อกำลังประสบปัญหากับภาวะโรคซึมเศร้าอย่างหนัก ยิ่งเมื่อย้อนกลับไปเมื่อตอนที่เกิดเรื่องใหม่ๆคนรอบข้างไม่กล้าทิ้งให้บิ๊กต่อใช้ชีวิตลำพังเพราะกลัวจะคิดสั้นยอมรับกับปัญหาที่เกิดขึ้นมาไม่ได้การเปิดศึกกันระหว่างสองบิ๊กตำรวจมีแต่พังกับพังไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะเพราะพังไปพร้อมกันทั้งคู่ถ้ามีสติคิดหน้าคิดหลังให้รอบคอบกว่านี้ทั้งสองคนก็จะไม่ต้องมานั่งเสียใจอย่างวันนี้